ส่วนราชการและภาคเอกชนร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคหบดีใหญ่แห่งอำเภอแม่สอดพร้อมทำบุญเนื่องในวันเกิดอายุครบ 85 ปีค่ะ
ที่บริเวณบ้านพักชุมชนประชารักษ์เขตเทศบาลนครแม่สอด ส่วนราชการองค์กรภาคเอกชนพ่อค้าคหบดีและประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียง ต่างพากันนำกระเช้าดอกไม้ของขวัญและสิ่งมงคล มามอบให้กับดร.สุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติ และดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสภา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ประธานกิตติมศักดิ์ถาวรแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ประธานกิตติมศักดิ์สมาคมตระกูลจึง ประธานกิตติมศักดิ์ผู้สื่อข่าวจีนแห่งประเทศไทย ประธานกิตติมศักดิ์สมาคมโรงเรียนจีนแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการบริษัทฮงลงแอนซันจำกัด ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดตากและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดอายุ 85 ปี ในวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ซึ่งในปีนี้นอกจากจะมีการเฉลิมฉลองอายุครบรอบ 85 ปีแล้วในวันเกิด ยังมีการฉลองอายุภรรยาครบรอบ 80 ปี พร้อมกับการฉลองการแต่งงานครบรอบ 60 ปีด้วย โดยที่ผ่านมาดร.สุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ได้ช่วยเหลือสังคมในด้านการศึกษาศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนในอำเภอแม่สอดมาโดยตลอดรวมไปถึงยังเป็นผู้ที่มีความสามารถและผลงานในการพัฒนาทั้งในด้านการเป็นผู้นำทางความคิดและมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการขององค์กรสาธารณกุศลด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเป็นแบบอย่างที่ดีในการเสียสละกำลังทรัพย์เพื่อสังคมโดยรวมในวันนี้ทางดร.สุชาติ ตรีรัตน์วัฒนาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลได้นำส่วนราชการองค์กรภาคเอกชนร่วมแสดงความยินดีและอวยพรเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดและในโอกาสนี้ดร.สุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ได้กล่าวคำอวยพรให้กับผู้ที่มาให้กำลังใจซึ่งก็สร้างความตื้นตันใจและประทับใจให้กับทางเจ้าภาพพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากต่อจากนั้นทางคณะได้เดินทางไปยังวัดดอนมูลบ้านค้างพิบาลเพื่อร่วมทำบุญวันเกิดถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และได้บริจาคข้าวสารจำนวน 50 กระสอบแก่สามเณรและนักเรียนโรงเรียนวัดดอนมูลสะเดาะเคราะห์ปล่อยปลาเป็นเสร็จสิ้นพิธี